อาจารย์อธิบายนิวรณ์ห้าหน่อยเพราะหลายท่านอาจจะไม่รู้นิวรณ์ห้าคืออะไรนิวรณ์ห้าเป็นอย่างนี้ห้าตัวการรมฉันทะพยาบาททีนมิททะอุทธจักกุกุจจาวิจิกิจจากามฉันทะคือความพอใจยินดีในรูปเสียงกินลดพยาบาทก็คือความไม่พอใจไม่ยินดีในรูปเสียงกินลดกลับกันสองอันพอใจกับไม่พอใจในอายตนะทั้งห้าช่องทางนะ ส่วนทีนมิทะคือความอดหูใจซึ่งซึมพวกเหงาเหานอนอะไรพวกนี้นี่ทีนมิทะครอบงําจิตนะอุทธะจักกุจจักคือความฟุ้งซ่านวิจิกิจชาคือความสงสัยลังเลพอนั่งก็เริ่มสงสัยแล้วทํำยังไงดีเนาะ <laughs> สงสัยไปหมดเลยนะหยุดความสงสัยหยุดปรุงหยุดแต่งหยุดคิดนะ่ะรู้สึกลมเฉยๆที่ไหลเข้าไหลออก ไม่ต้องมีคำบริกรรมอะไรนะพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมแปลกมาพอเราสืบค้นในพระสูตรแล้วนะพระเจ้าไม่มีเลยสอนเรื่องคำบริกรรมลมหายใจก็คือรู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกั้นรู้รู้แค่นี้